สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้น Year 2 แล้วก็ป 2 ทุกๆ คนเลยค่ะ ครูน้ำนะคะ เมื่อวานครูน้ำได้ต่อภาษาท่านะคะต่างๆ ด้านนาฏศิลป์ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นท่าชั้น ท่ารัก ท่าเดิน ท่าเชิญอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ในภาษาท่าเนี่ยแต่ละท่านะคะ ก็จะมีความสอดคล้องกับการแสดงความรู้สึกแทนการด้านอารมณ์ แล้วก็การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระนั่นเองค่ะ หรือจะมีรูปแบบนั่นเอง ทีนี้ภาษาท่าต่างๆเนี่ยมันนำไปใช้ประกอบการบรรเลงดนตรีไทยและก็การขับร้องเพลงไทยเดิมนะคะท่าต่างๆเนี่ยมักจะมีความสอดคล้องกันนะคะ กับเนื้อหาของเพลงที่เขาได้ประพันธ์ขึ้นมา ประพันธ์ก็คือการแต่งเนื้อร้องขึ้นมานั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปใช้ภาษาท่าต่างๆเนี่ยนะคะ ประกอบบทเพลงนะคะ เพลงใดเพลงหนึ่งเนี่ยเราจะต้องรู้จักการขับร้องเพลงไทยเดิมก่อนนะคะ เพราะว่าการลำแต่ละท่าการลำแต่ละในวรรคในประโยคนึงเนี่ยมันจะต้องมีความเข้าใจกับบทเพลง เข้าใจกับทำนอง เข้าใจกับจังหวะของเพลงนั้นๆก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยครูน้ำจะพานักเรียนนะคะ ไปฝึกการขับร้องเพลงไทยเดิมค่ะ การขับร้องเพลงไทยนะคะ เพลงไทยเนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะพิเศษเลยก็คือว่าจะมีการเอื้อนนั่นเองค่ะ การออกเสียงไปตามทำนองของเพลงโดยที่ไม่ต้องมีเนื้อเพลงก็ได้นะคะ เช่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือการเอื้อนนั่นเอง โดยที่มีเนื้อร้องไหมคะ ไม่ต้องมีเนื้อร้อง ไม่ต้องใส่เนื้อร้องไปก็ได้นะคะ แต่ว่าให้ออกเสียงเนี่ยเลียนแบบทำนองเพลงนั่นเองค่ะ เช่น โดเรมีโดเรมี แต่พอการเอื้อนใช่ไหมคะ ใช้แค่เสียงเพื่อเลียนแบบโดเรมีตรงนี้นะคะ ลองฟังดูค่ะ อย่างนี้เป็นต้น ฟังใหม่หนึ่งรอบนะคะ นี่คือลักษณะพิเศษเลยของการเอื้อนนั่นเองค่ะ ทีนี้การขับร้องเพลงไทยนะคะ เราก็จะมี เครื่องประกอบจังหวะนั่นเองนะคะ เครื่องประกอบจังหวะคืออะไรก็คือการบรรเลงเครื่องดนตรีเนี่ย กำกับจังหวะไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ เป็นต้นไปตามจังหวะตามจังหวะทำให้เราเนี่ยสามารถ ไป ขับร้องไปได้ตามจังหวะที่เพลงเขากำหนดมาให้ จะได้ไม่ต้องหลงทำนอง จะได้ไม่ต้องหลงจังหวะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ จังหวะของในดนตรีไทยนะคะ ที่ใช้ประกอบจังหวะเลยก็คือฉิ่งนั่นเอง ทีนี้การขับร้องเพลงไทยนะคะ ก็จะมีหลักการดังนี้นะคะ 1นะคะ ผู้ขับร้องอาจใช้วิธีนั่งหรือยืนร้องก็ได้ โดยมากถ้ามีวงดนตรีบรรเลงร่วมด้วยมักจะนั่งร้อง และผู้ขับร้องจะต้องสำรวมท่าทาง ใบหน้ามองตรงไปยังผู้ชมนะคะ 2. ผู้ขับร้องจะต้องรักษาระดับเสียงให้สอดคล้องกับระดับเสียงของดนตรีไทยนะคะ 3. หายใจให้ถูกจังหวะท่วงทำนองหรือเนื้อร้องนั่นเอง 4. เปล่งเสียงร้องให้ถูกต้องชัดเจนอักขระถูกวิธี 5. แบ่งวรรคตอนของเนื้อเพลงให้ถูกต้อง 6. สอดแทรกอารมณ์ตามความหมายของบทเพลงนั้นๆวันนี้นะคะครูน้ำก็จะพาไปขับร้องเพลงไทยเดิมนะคะ เป็นเพลงที่ใช้การเอื้อนไม่ค่อยมากนักนะคะ เพลงนี้มีชื่อเพลงว่าเพลงอธิษฐานนะคะ ใครจำบทเพลงไม่ได้นะคะ เนื้อร้องไม่ได้สามารถดูได้จากในหนังสือเรียนนะคะ หน้า 41 นะคะ นี่ หนังสือเรียนหน้า 41 ค่ะ เพลง อธิษฐานนะคะ เนื้อร้องนะคะโดนประพันธ์ขึ้นโดยหลวงวิจิตรวาทการนะคะ ส่วนทำนองก็เป็นของหลวงวิจิตรวาทการเหมือนกันค่ะ เรามาดู ประโยคแรกนะคะ ประโยคแรกอ่านว่าอธิษฐานเอ่ย สองมือจับพาน ประดับพวงพุทธชาติ ดูประโยคแรกใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ อธิษฐานเอ่ย สองมือจับพาน ประดับพวงพุทธชาติ โอเค ทีนี้เราลองใส่ทำนองของเนื้อร้องลงไปด้วยนะคะ การร้องให้มันเป็นทำนองของเพลงอธิษฐานนะคะ เดี๋ยวคุณน้ำจะเทียบเสียงก่อนร้องนะคะ อธิษฐานเอ่ย เห็นไหมคะ ไปคำแรกเลย ประโยคแรกเลยคำว่าอธิษฐานเอ่ยพร้อมกันนะคะ1 2 3อธิษฐานเอ่ย อีกหนึ่งครั้งนะคะอธิษฐานเอ่ย อธิษฐานเอ่ย ต่อไปสองมือจับพานนะคะ สองมือจับพาน อีกหนึ่งรอบสองมือจับพาน ประโยคต่อไปประดับพวงพุทธชาติ ประดับพวงพุทธชาตินะคะพร้อมกัน1 2 3ประดับพวงพุทธชาติ เอาทั้ง บรรทัดเลยนะคะ อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชาติ ใน บท ในประโยคนี้นะคะใช้การร้องซ้ำสองรอบนะคะพร้อมกัน1 2 3อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชาติ อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชาติ เอาใหม่หนึ่งรอบนะคะ1 2 3อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชาติ บรรทัดต่อไปนะคะขอกุศลผลบุญ อ่านพร้อมกันนะคะขอกุศลผลบุญ ต่อไปจงมีแด่ผู้ทำคุณ ต่อไปนะคะประโยชน์ไว้ในชาติเอาใหม่อีกหนึ่งครั้ง บรรทัดที่สองนะคะขอกุศลผลบุญ จงมีแด่ผู้ทำคุณ ประโยชน์ไว้ในชาติ ทีนี้ใส่ทำนองลงไปด้วย ขอกุศลผลบุญ ใหม่นะคะ1 2 3ขอ คำว่าขอขอ นะคะเอาใหม่นะคะ1 2 3ขอ หอเห็นไหมคะหอ1 2 3ขอ ต่อไปกุศล ผลบุญ ทีนี้เอามารวมกันขอกุศลผลบุญ1 2 3ขอกุศล ผลบุญ ต่อไป จงมีแด่ผู้ทำคุณ ประโยชน์ไว้ในชา ติ ประโยคนี้ยากนิดนึงประโยชน์ไว้ในชาติเสียงเนี่ยขึ้นเลย ประโยชน์เห็นไหมคะโยชน์ ขึ้นเลยประโยชน์ ไว้ ในชาติคำว่าชาติชา ติชา ติชา ติเอามาต่อกันชาติเห็นไหมคะเอาใหม่นะคะตั้งแต่ขอกุศลผลบุญพร้อมกันช้าๆ1 2 3ขอกุศล ผลบุญจงมี แด่ผู้ทำคุณประโยชน์ไว้ในชาติ อีกหนึ่งรอบ1 2 3ขอกุศล ผลบุญจงมีแด่ผู้ทำคุณประโยชน์ไว้ในชาติ เก่งมากเลยค่ะทีนี้เอามารวมกันตั้งแต่ ประโยคแรกเลยตั้งแต่อธิษฐานเอ่ย รวมเลยนะคะเอาใหม่1 2 3อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชา ติ อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชาติ ขอกุศล ผลบุญจงมีแด่ผู้ทำคุณประโยชน์ไว้ ในชา ติ เก่งมากเลยค่ะหลายคนทำได้แล้วหลายคนอุ้ยคุณครูขายังไปไม่ทันเลยขอช้าๆนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะ อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชา ติ อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชา ติ ขอกุศล ผลบุญ จงมีแด่ผู้ทำคุณ ประโยชน์ไว้ ใน ชา ทีนี้ วันนี้เนี่ยเอาแค่2บรรทัดก็พอนะคะ เอาให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกการขับร้อง ได้ฝึกการเอื้อนนะคะ แล้วก็ใช้คีย์เนี่ยให้มันตรงกับจังหวะเพลงนั่นเองนะคะ การบ้านของครูน้ำวันนี้เนี่ยครูน้ำสอนขับร้องไปแล้ว การบ้านวันนี้ก็เลยให้นักเรียนนะคะ อัดคลิปวิดีโอการขับร้องเพลงไทยเดิม เพลงอะไรคะ เพลงอธิษฐานเอ่ยนะคะ สองบรรทัดนี้นะคะสองบรรทัดนี้นะคะ อธิษฐานเอ่ยแล้วก็ขอกุศลผลบุญแค่2บรรทัดนะคะ บางคนยังบอกว่าคุณครู หนูยังเอื้อนไม่ได้เลยนะคะ ไม่เป็นไร ขอแค่ ร้องถูกอักขระแล้วก็การเปล่งเสียงออกมา ถูกคีย์ก็พอนะคะ ขับร้องให้ถูกคีย์ถูกทำนองแล้วก็ถูกจังหวะก็พอนะคะ เอื้อนเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนะคะ ฝึกเยอะๆแล้วเดี๋ยวก็ได้เองนะคะ เด็กๆหลายคนนะคะไม่สามารถส่งคลิปวิดีโอมาทาง แชทซูมครูน้ำได้ ก็สามารถแอดไลน์ ID ครูน้ำได้นะคะ แล้วก็ส่งมาตรงที่ ID ไลน์ครูน้ำได้เลยนะคะ ส่งมานะคะครูน้ำเนี่ย เช็คการเข้าเรียนนะคะจากงานที่นักเรียนส่งนั่นเองค่ะ ใครไม่ส่งครูน้ำก็ไม่รู้ว่าเด็กๆเนี่ยดูคลิปวิดีโอครูน้ำหรือเปล่า ตั้งใจเรียนหรือเปล่านะคะ ดังนั้นส่งคลิปวิดีโอมาหาครูน้ำนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย see you next week นะคะ สวัสดีค่ะ